รักขันธปนาคาติทันตาติเกยังมริวะจันนังสาธุโวมิสุนันตุธรรมสุนการโรมอยัมปทันตาธรรมสุนการโรอยันตาธรรมสุนการโรบุคคลต้องรักกันคู่กันตลอดชีวิตทันตา อิกโตโสภวะพ่อปู่ขอสรรเสริญเรื่องคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณเจ้าทรงที่เรียมปัดมุนฟ้าสิบห้าเดือนสวดมนต์ใส่เส้นทรกอนันตวันลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องหลังน้ำปฏิธรรมทานที่แห่งธรรมแห่งลงศักดิ์สิทธิ์มาศักดิ์สิทธิ์ในการบุคคลมาเสริมบริให้รักกันคู่กันตลอดชีวิตดีน้ำบัดนี้ด้วยเถิดพ่อปู่จงขอสรรเสริญ เจริญคุณพระบิดาเบคุณพระราชสองพ่อปู่คนน้อมกราบไหว้พระเทวาเดรุพิภพจังหวัดลงแก่คุณแก่กลุ่มเขาเทพเจ้าอันเนืองแน่นอยู่ประกาศพิมานมาดบนเทียนเทพเจ้าที่อยู่กอเฟนอันน้อยใหญ่เทพเจ้าอยู่ปางยิบต้นไม้ใหญ่เทพเจ้าบ้านเรือนเล่นาเทพเจ้าอยู่ในเรือนหลวงเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่ให้น้องของบนเสมอเหมือนกันทั้งยักษ์คันกุมอนาคาเทพเจ้าทั้งร้อยแปดองค์ทั้งสี่แรมแปดคนฟ้าสิบห้าดีส่วนหมดไส้สิ้นทรกอนันตวาลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องรักน้ำปฏิธรรมทานที่แห่งนี้ทำให้ธรรมศักดิ์สิทธิ์มาศักดิ์สิทธิ์เป็นธรรมห้าเส้นใหญ่พ่อปู่ตรงโคตรสันเสริญเจริญคุณพระบิดาเบคุณปันดาสิบสองกุปมาลักขันธปนาคาติทันตาติเกยังมุนิวะจันนังสาธุโอมิตุนโต ธรรมสุนการโรอิยมทันตาธรรมสุการโรตาธรรมสนการโรกอันเชิม พีกันพนันในตนทุกอย่างมาแทรกมาสิงในตัวตนแม่นางคนนี้ด้วยเธอเออติกโตโสภควาพ่อปู่เขาสันเสริญเจริญคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณเจ้าคุณที่เดิมเป็นคุณฟ้าสิมหันดิมส่วนละมุลไซสินโทโลกอนันตวาลงมาช่วยพ่อปู่ในเบื้องหลังน้ำปฏิธรรมทานที่แห่งธรรมแห่งดวงศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ในการไหว้ พ่อพญาผีแม่พญาผีนะ